ตอบโจทย์กับวัย 45 ขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสายตา แล้วก็รวมถึงข้อต่อแล้วก็กระดูก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ lab วิจัย Zen Innovation ค่ะ และด้านหน้าของกิ่งตรงนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ Collaplus สูตรใหม่ล่าสุดค่ะ LCQ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าสูตรตำรับ Collaplus นี้นะคะ ผ่านการวิจัยคิดค้นภายใต้แลบมาตรฐานระดับสากล Zen Innovation ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 17025 ค่ะแลบวิจัยของเรานะคะ พร้อมด้วยเรื่องของทีมวิจัย เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าโรงงานของเราและแลบวิจัยของเรานะคะ คว้ารางวัลตัวของนวัตกรรมระดับนานาชาติเนี่ยมามากกว่า 10 รางวัล นอกจากนี้นะคะ ตัวโรงงานเซนไบโอเทคนะคะที่ผลิตตัวของคอลพลัสตัวนี้เนี่ยยังเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลอีกด้วยค่ะ ที่ผ่านการรับรองไม่ว่าจะเป็น GMP Codex HACCP และก็รวมถึงมาตรฐาน ISO ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าการันตีในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยได้อย่าง 100% ค่ะ ถัดมานะคะกิ่งอยากจะมาเจาะลึกค่ะ ถึงตัวของสูตรตำรับคอลพลัสโดยเฉพาะในสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่ค่ะ ที่เราออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับวัย 45 ขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ เพราะในสูตรนี้นะคะจะประกอบด้วยสรรพคุณนะคะที่โดดเด่นทั้ง 3 ประการค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของสายตาค่ะ และส่วนที่ 3 ค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ข้อต่อค่ะ เรียกได้ง่ายว่าทั้งผิวกระดูกแล้วก็สายตานะคะ ตอบโจทย์ในคนที่อยากที่จะดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าในวัยสูงอายุ หรือว่าวัยกลางคนแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะกิ่งอยากจะมาเจาะลึกให้เห็นภาพให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงความโดดเด่นของสารสกัดในสูตรนะคะ เริ่มต้นด้วยเรื่องของผิวพรรณเลย ในสูตรตำรับนี้นะคะ เลือกใช้คอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนนะคะที่มีขนาดเล็กกว่า 280 ดาลตัน และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและนำไปใช้งานได้เป็นอย่างดี ซึ่งคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะประกอบด้วยคอลลาเจน type ที่ 1 และ type ที่ 3 ค่ะ ซึ่งมีอยู่ในผิวหนังของเราเป็นจำนวนมาก จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเนียนนุ่มได้เป็นอย่างดี แต่ยังไม่หมดค่ะในสูตรนี้นะคะ ยังประกอบด้วยโคเอนไซม์ Q10 จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีส่วนสำคัญมากๆในเรื่องของเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นแล้วก็รวมถึงเปล่งปลั่งของผิวพรรณด้วย แต่ในสูตรนี้นะคะยังประกอบด้วยสารสกัดที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัย ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่น หรือว่าสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศส และก็ยังรวมถึงช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี UV เพราะในสูตรนี้นะคะมีสารสกัดจากส้ม citrus aurantium สารสกัดจากโรสแมรี่ แล้วก็ยังรวมถึงสารสกัดจากมะเขือเทศอีกด้วยค่ะ ในส่วนของดวงตานั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าใช้สารสกัดนะคะที่โดดเด่นมากๆ นั่นก็คือสารสกัดตัวของลูทีนที่สกัดมาจากดอกดาวเรืองค่ะ ซึ่งลูทีนตัวนี้นะคะจะเป็นสารแบบรูปแบบพิเศษค่ะที่เป็นนวัตกรรมนะคะให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ในร่างกายได้อย่างทันทีและแน่นอนค่ะว่าลูทีนและซีแซนทินนะคะเป็นสารที่มีความสำคัญมากๆที่อยู่ที่ในจอตาของเรานะคะที่บริเวณการรับภาพนะคะหรือที่เรียกว่าจอประสาทตาเนาะซึ่งหน้าที่ของลูทีนและซีแซนทินนะคะมีหน้าที่ทั้งช่วยในเรื่องของการมองเห็นมีหน้าที่ในเรื่องของการปกป้องนะคะจอตาหรือว่าตัวของกระจกตาของเรานะคะไม่ให้ถูกทำร้ายจากพวกรังสี UV แล้วก็รวมรังสีบลูเรย์ด้วยค่ะและส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกระดูกค่ะในสูตรนี้นะคะต้องบอกว่าครบถ้วนมากเพราะในสูตรนี้นอกจากจะมีแคลเซียมรูปแบบใหม่แล้วเนี่ยยังประกอบด้วยคอลลาเจน type 2 ค่ะซึ่งคอลลาเจน type 2 นี้นะคะจะเป็นตัวที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในร่างกายของเราค่ะซึ่งพบมากในส่วนของน้ำตามข้อต่อค่ะดังนั้นนะคะการทานคอลลาเจน type 2 เสริมเนี่ยจึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อต่างๆได้เป็นอย่างดีและในสูตรนี้ค่ะยังประกอบด้วยสารอาหารอื่นๆอีกนะคะที่มีส่วนช่วยเกี่ยวกับระบบกระดูกแล้วก็เรื่องของข้อต่อไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวของซิงค์สารสกัดจากตัวของวิตามินซีแล้วก็รวมถึงวิตามินดีด้วยค่ะเห็นไหมคะว่านี่แค่คร่าวๆนะคะของสรรพคุณที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสายตาแล้วก็รวมถึงข้อต่อแล้วก็กระดูกทำให้สูตรคอลลาพลัส LCQ สูตรใหม่นี้นะคะตอบโจทย์วัยอายุ 45 ปีขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ
พอย่างเข้าวัย 45-46 เนี่ย อาการเหล่านี้มันจะตามมา เวลาจะลุกจะเดินเนี่ย โอ้ยปวดไปหมดเลยค่ะ
ทั้งปวดกระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดหลังมันปวดไปหมด เวลาจะขึ้นลงบันไดแต่ละทีมันทรมานมากลูก ล่าสุดก็ซื้ออาหารเสริมคอลล่าพลัสมาให้ป้าลองทาน
ตอนนี้ทานมาได้1 เดือนนะคะ อาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แถมยังรู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ย เต่งตึงแล้วก็อิ่มฟูค่ะ สายตาก็เริ่มดีขึ้นมากค่ะ
พอทานแล้วอาการมันก็ดีขึ้นจริงๆ ลูกเอ้ย อาการปวดหลังปวดเอวก็หายหมดเลยค่ะ ป้าชงดื่มตอนเช้าทุกวันเลยลูก ตอนนี้ป้าแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะลูก คอลล่าพลัสตัวนี้นะคะ ป้ายกนิ้วให้เลยค่ะ